ขอบคุณที่ดูแลหนูมา
ไม่เป็นไรก็นั่นแหละก็ช่วยๆกันเข้าใจไหม ก็ทีนี้เราก็ต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวเข้าใจไหมแล้วก็อนาคตคุณยายก็ต้องแก่เราก็ต้องดูแลท่านตลอดไปเข้าใจไหมมีอะไรก็ดูแลกันจำวันนี้ไว้ว่า เราเคยลำบากแค่ไหนเราทนได้วันหน้าเราเจอปัญหาที่มากกว่านี้เราก็ต้องอยู่ให้ได้สู้ให้ได้เข้าใจไหม
ครับ ขอบคุณที่ดูแลหนูมา
ไม่เป็นไรก็นั่นแหละก็ช่วยๆกันเข้าใจไหม ก็ทีนี้เราก็ต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวเข้าใจไหมแล้วก็อนาคตคุณยายก็ต้องแก่เราก็ต้องดูแลท่านตลอดไปเข้าใจไหมมีอะไรก็ดูแลกันจำวันนี้ไว้ว่า เราเคยลำบากแค่ไหนเราทนได้วันหน้าเราเจอปัญหาที่มากกว่านี้เราก็ต้องอยู่ให้ได้สู้ให้ได้เข้าใจไหม
ครับ
แล้วพยายามเข้มแข็งมากที่สุดคุณยายจะสบายใจแล้วอย่าลืมทำตามความฝันไม่เป็นไรก็ถือว่าก็คุณยายก็ได้หลานชาย
จ้า
เนาะเป็นไงเข้มแข็งไหมดูไหมดูเป็นไง
เลี้ยงอยู่เนี่ย
ใช่ไหม
เลี้ยง
ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะเข้าใจไหมหมอทั้งหมดบอกว่า ชีวิตคนเราก็มีคนรักเราไม่กี่คนเราก็ต้องดูแลเขาให้มากแล้วก็กตัญญูเขาให้มากชีวิตเราก็มีแค่นี้เราจะไปคิดถึงอย่างอื่นที่มากกว่าเอาแค่คนตรงหน้าเราที่มาวันนี้คือคนที่เขารักเรามากที่สุดเข้าใจไหมครับ
ครับ
โชคดีลูกเออดี ดีกันนะ ตัวนะ
จะกลับบ้านแล้ว จ้ะ สู้ๆไปดูนู่นคุณแม่เขาบอกว่าแม่ผมบอกเอาแม่เสียแล้วนี่แม่มาไง
แม่ใหม่ก็
อ๋อแม่ใหม่เนี่ยนะดูแลกันรักกันนะ
จ้ารักกันมากเลยเนี่ย สามคนเนี่ยรักกันมาก
ดีอะดู
ทิ้งไม่ได้นะ ทิ้งไม่ได้หรอก ไม่มีใครอยู่คนเดียว
ครับ หนองม่วงก็ไม่ไกลครับก็นั่นไหนใครข้างหลังไหมนะไปอ๋อมากับชุดนี้ละ
เป็นไรลูกแม่อยู่
นี่คนสองคนมากัน แม่มันตายอยู่คนเดียวนอนคนเดียว
แม่อยู่นะ
ใช่ครับ
มากัน
นะครับเป็นคนที่เลี้ยงเขานะครับก็ผมถามว่าเอาไหนบอกแม่เสียมีแม่ที่ดูแลตั้งแต่เกิดมาครับก็ถือว่าน่าดูแลกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปนะดูแลคุณยายให้ดีนะเข้าใจไหมลูก
ครับ
นะจำวันนี้ไว้แล้วก็พยายาม คือวันหนึ่งถ้าเราลำบากครับเราจะรู้ว่ามีใครรักเราจริงแล้วเราอย่าไปคิดที่มันสั้นคิดยาวๆเข้าไว้แล้วก็เอาพลังของนี้ไปเก็บเข้าใจไหมลูกนะ
ครับ
ไป พายายกลับบ้านเลยไหมเอาใครกลับก่อนเลยเอาไหมครับถามว่าทำไมผมถึงจะต้องทำแบบนี้กับทหารใหม่ทุกคนผมมองว่า วันหนึ่งถ้าเขาอาจจะคิดหลงผิดหรือว่าคิดแบบมี ความอารมณ์หรือว่าความที่คิดไม่ได้ ภาพเหล่านี้มันจะขึ้นมาตอนนาทีสุดท้ายของเขาว่าเขายังมีใครอยู่เขายังมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่า แล้ววันนั้นเขาเคยสัญญาอะไรไว้นี่คือสิ่งงมทำ มันคือภาพฝังใจภาพฝังว่าวันหนึ่งถ้าเขารู้สึกไม่มีสติหรือว่าขาดสติขึ้นมาสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาให้เขาคิดได้ว่าเขามีหลักเขามีครอบครัวอยู่เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใครเขามีครอบครัวอยู่ทั้งหน้าและหลังเนาะ ช่วยกันเนาะโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นทหาร
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า